น้ำลงเลนจะดูดแปลว่าเวลาปลูกป่าชายเลนที่เขามาก็ต้องมาตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องเอามีน้ำเยอะ
แล้วเดือนหนึ่งเขามีแบบจัดทำปลูกป่ากันนี่
ๆฮะ
ให้คนนอกเข้ามาช่วยมีไหมคะ
มันเขามีกิจกรรมจ้ะ
เหรอ
จ้า
ต้องไปติดต่อไหนพี่
ที่เดียวที่สำนักงานเขตบางขุนเทียนจ้ะ
โอ้ เปล่าจะหาคนมาเด็กที่โรงงานไงมาช่วยกันบอกเอาไหมมาปลูกป่าชายเลนกัน
อ๋อต้องไปแจ้งที่สำนักงานเขตบางขุนเทียน
แต่ต้องตอนเช้าเนาะ
ใช่ต้องมาตอนเช้ามันต้องขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงด้วยจ้ะ
เออมัน ใช่ไหม
แต่ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยน้ำขึ้นประมาณสัก8 โมง9 โมงก็จะเริ่มลงลงลงแล้ว
เออ โอ้โอเคทำโครงการดีกว่านะ
อืมใช่
เอาเด็กที่โรงงานมาปลูกป่าชายเลนดีกว่า
มันมีที่แห้งก็มีจ้ะถ้ากิจกรรมถ้าจะทำก็มีที่แห้งก็มี
เหรอ
ปลูกบนแห้งเนี่ย
เหรอ
แต่ตอนนี้ต้องซ่อมเพราะว่ามันโดนคลื่น มันคลื่นนะตอนนี้คลื่นแรงอ่ะต้นที่ปลูกไว้มันตายแล้วก็ต้องพยายามเอาคนงานมาทยอยซ่อมทยอยซ่อม
อ๋อตรงนี้ต้องเฉพาะพนักงานที่กทมเป็นคน
เป็นคนซ่อมเป็นคนดูแลจ้ะ
โอ้คือถ้าไม่ชำนาญก็ไม่ให้ลง
ใช่
โอ้
แล้วสมมติว่าทำไปแล้วนะถ้าเราลงไปบ่อยก็ไม่ได้ไปกระ ไปอย่างเงี้ยไปใช่ไป
ลาก
กระทบกับ กับนั่นล่าเขาก็
เขาก็ตาย
ใช่เขาจะเฉาจ้ะ
โอ้โอเคขอบคุณมากค่ะพี่
เนี่ย ถ้าน้ำขึ้นนะน้ำขึ้นนะจะเป็นอย่างเงี้ยพี่
เหนื่อยมากเลยนะ พี่เหนื่อยมากเลยนะ
ถ้าน้ำมันลงอะเนี่ยน้ำลงเดี๋ยวเห็นเลนเนี่ยจะต้องพยุงแบบเนี้ยจ้ะ
เลนดูดด้วยใช่ไหม
จ้า
โอ้ยพี่เขาเหนื่อยมากเลย
ไม่เขาเดินไม่ได้เพราะว่าเลน
รู้พี่เหนื่อยมากน้องน้องน้องเหนื่อยกันมากเลย
จ้าจ้า
เอออาชีพนี้
ขอโทษขอโทษจะเอา
โอเคน้องเขามาเอา
จ้าจ้าขอโทษจ้า
น้องเขามาเอาไอ้นี่
อ๋อมาเอาต้น จ้าจ้าจ้า
ต้น โอ้ต้องค่อยๆไหลมาด้วยอะเนาะ
ใช่ต้องพยุงมาจ้ะเพราะว่า
โยนเลยเหรอ โอ้
นี่มันอยู่นี่อยู่นี่
นี่เป็นพนักงานของเขตบางขุนเทียนเนี่ยค่ะ อุ้ยแกเหนื่อยเนาะ น้องเขามีหน้าที่ต้องดูแลแล้วเดินไม่ได้ด้วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวลากกงกลางตาย
ทำงานก่อนนะต้องฝาดก่อน
ค่ะ ค่ะ
ฝาดพื้นที่เสร็จก่อนแล้วก็
แล้วถึงมาทำนี่
ใช่ถ้าวันไหนมีน้ำขึ้นก็ทยอยกันมาซ่อม
โอ
แล้วซ่อมต้อ้งเป็นสภาพแบบนี้ถ้าน้ำแห้งมันจะลงไม่ได้ต้องทำแข่งกับน้ำ
โอ้โอเค
ถ้าน้ำมีน้ำมันยังพยุง พยุงใช่พยุง้
โอ
ตัวเรา
ภาระใหญ่เนาะ
ใช่
ภาระหนักเลย
ถ้า
มันทำไม้หล่นไอ้มีดหล่นวะพี่
อืม
ต้องคอยดูนะ จริง
โอ
เนี่ยถ้าเขาตั้งตัวอย่างนี้ได้แล้ว
้
ถ้าเราไปลงรบกวนบ่อยๆ จะล้มจะเฉาจะเฉาจ้ะ
ตาย โอเค
คอยไม้มาก็สั่งไม้นะ
ค่ะ
ไม้มาปักเสริมพี่ มันไม่มีไม้
และไม้ถ้าต้นมันสูงกว่าไม้เราก็พยายามต้องเปลี่ยนไม้บ่อยๆ
โอ้
มีเปลี่ยนไม้ด้วย
พยุงมันกี่ปีฮะกว่าต้องไม่ต้องค้ำ
ปีสองปีมันก็ผุแล้วพี่ดูดิเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
แล้วต้นเล็กเราก็เอาไม้เล็กไว้เริ่มแรกอันนี้เปลี่ยนรอบสองใหญ่ๆเนี่ยรอบสอง
ก็เราเอาไม้ใหญ่เลยไม่ได้เหรอไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ได้ มันไปตาม
เนี่ยมันได้เหมือนกันแหละแต่
นี่ต้องไปหาข้างในนะเนี่ยต้องไปหากันข้างในนะ
พี่ต้องเข้าใจนะพี่ เวลาล่องลงไปนะมันหนา
นะคะ
จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย
เออ
คลื่นมันแรงขนาดเนี่ยกำแพงเนี่ย
อืมคลื่นแรง
มันมีเหตุผล
กำแพงนะมันยังตีล้มล้มล้มหมดเลยอ่ะ
ดูดิพี่ดูดิ
พอเอาใหญ่เลยมันหนัก มันต้องเอา
เอออยากเราก็
อืม
ไปทีเยอะ
อยากได้ทีเดียวเหมือนกันแหละ
เข้าไปดูชมข้างในดูสวย
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ในอ่ะ